ก็คือเตารีดน้ำมันก๊าซนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติเตารีดให้ฟังก่อนว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง สมัยก่อนเนี่ยผู้คนในยุคศตวรรษที่ 17 นะครับ 18 ก็เริ่มรู้แล้วว่าการใส่เสื้อผ้าเรียบๆเนี่ยมันช่วยเสริมบุคลิกภาพของผู้สวมใส่ได้นะครับ ก็เลยมีการหาวิธีทำก็ตามให้เสื้อผ้าเรียบหรูนะครับ แล้วก็ดูมีสง่าในการเข้าสังคมในยุคนั้น อุปกรณ์ชิ้นนั้นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เมืองไทยรู้จัก ในนามที่ว่าอุดเตานะครับ ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักคำว่าเตารีดนะครับเตารีดไม่มีเขาเรียกอุดเตาวิธีการของมันก็คือง่ายๆเลยครับก็ก่อไฟจนถ่านแดงคุณอยากได้ร้อนมากคุณก็เอาถ่านใส่เข้าไปมากๆคุณอยากได้ร้อนแล้วคุณก็เอาถ่านที่มันแดงๆออกมา โอ้โหการเตรียมรีดผ้าแต่ละครั้งสมัยก่อนมันยุ่งยากน่าดูเลยนะครับกว่าจะได้รีดแต่ละอันนะครับจนช่วงประมาณสักปี 1940 ปลายๆนะครับจนถึง 1950 บริษัท Tilley นะครับก็คิดค้นอุปกรณ์ที่เรียกว่าเตารีดน้ำมันก๊าซขึ้นมา ก่อนจะเป็นเตารีดเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานของมันนะครับผม สวัสดีครับเป็นการสาธิตวิธีการ ใช้เตารีดน้ำมันก๊าซก่อนอื่นก็ เติมน้ำมันก๊าซลงไปก่อนนะครับผม ใน port ช่องน้ำมันครับ ตรงนี้ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับก็ ใช้แอลกอฮอล์ล่อนะครับสำหรับ burn เพื่อให้ห้องเครื่องมีความร้อนนะฮะ ก็จะใช้แอลกอฮอล์ระดับประมาณหนึ่ง ประมาณสักครึ่งถ้วย จะใช้เวลาการ burn สักครู่หนึ่ง จนกว่าแอลกอฮอล์จะหมดนะครับ ไฟติดนะครับ ต้องใช้เวลากับมันสักครู่หนึ่งเพราะว่า ช่วงที่ห้องเครื่องมันยังไม่มีความร้อนเนี่ยไอน้ำมันมันจะไม่ระเหย ไม่กลายเป็นไอเพราะว่า ถ้าห้องเครื่องเย็นเนี่ยไอน้ำมันมันจะมาเป็นน้ำแล้วก็ทำให้แบบน้ำมันมันกระชอกแล้วก็จะรั่วตามพื้น
ครับผม
ครับต้องรอให้มันแบบเป็นไอคือให้มันร้อนจัดๆก่อน
ครับ
เมื่อมันเป็นไอปั๊บมันจะไปผสมกับอากาศ
โอเคครับ
ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรอนิดนึงฮะต้องรอให้มันเกิดความร้อนขึ้นที่หม้อต้ม หม้อเผาไหม้ก่อน ครับเมื่อได้ที่ก็เริ่มปั๊มนะครับเพื่อให้น้ำมันมีแรงดัน ตอนนี้ต้องติดแล้วนะครับ หลังจากที่ burn ได้ที่ปั๊บ อัดลมเพิ่มเพื่อให้มันมีแรงดันของ น้ำมันนะฮะเวลาน้ำมันมันได้ความร้อนเต็มที่เนี่ยมันจะเกิดการแตกตัวเป็นไอ เข้าไปผสมกับอากาศแล้วก็ ไป burn กับชุด burner
ครับเสียงลมที่มันดูดเข้าไปนี่คือปกติใช่ไหมครับก็คือดูดเข้าไปเผาไหม้กับอากาศ
ข้างใน ครับ ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็จะมีเสียงลมที่ดูดเข้าไปนะครับ
ครับ
ได้ยินไหมครับ แล้วก็ตัวไส้ก็แดงอยู่นะครับเห็นไหมครับข้างใน นี่คือติดแล้วนะครับ ใช้งานได้เดี๋ยวผมจะลองรีดใบไม้ดูนะครับ
ขอเทสความร้อน ถือว่าโอเคครับร้อนร้อนขนาดรีดเสื้อผ้าได้ละ
โอเคครับลองรีดดูนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับขอดูนิดนึงว่า แอลกอฮอล์หมดแล้วเนาะไม่ล้มแล้วไม่ลุกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทดลองรีด หน้าไว้ที่เป็นไม้นะครับ มีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ มีเสียงของไอน้ำจากใบไม้นะครับออก นี่คือขั้นตอนการทดลองด้านความร้อนนะครับ โอเคก็
ใช้งานปกติ
ครับเป็นการใช้งานปกตินะครับ
อันนี้คือปิดก็ออฟหมุนด้านหลังก็ปิดปกติ
หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อทำการปิดวาล์วเพื่อหยุดการจ่ายน้ำมัน
โอเค
ครับเป็นการตัดวงจรของไฟนะครับแล้วก็ หลังจากที่ปิดแล้วก็ ทำการเดนอากาศทิ้งนะครับเพื่อป้องกัน pressure ในถัง ยิ่งถ้าเกิดว่าสัมผัสกับอากาศร้อนเนี่ยมันยิ่งขยายตัวมากมันจะเกิดความเสียหายกับพวกท่อพวกโอลิงได้ ให้ทำการเดนอากาศทิ้ง
ก็คือคลายวาล์วนิดนึง
คลายวาล์ว
สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างหลังจากดูการใช้งาน พวกเรานี่โชคดีมากนะครับที่เกิดมาแล้วก็มีไฟฟ้าใช้ เราเสียบปลั๊กอยากได้ร้อนก็ปรับสูงอยากได้ ไม่ร้อนก็ปรับค่อยโอ้โหแต่แม่บ้านในยุคนั้น กว่าจะรีดผ้าได้แต่ละตัวกว่าจะจุดตะเกียงตรงนี้ติดได้ มันถึงยุ่งยาก มากนะมันทำให้ตะเกียงพวกนี้มีอยู่ในตลาดน้อยมากผมว่าในเมืองไทยนี่ผมว่านับจำนวนได้เลยว่า สภาพสมบูรณ์ใช้งานได้ผมไม่อยากเดาว่ามีกี่เครื่องแต่ผมว่านับ เลข2หลักนะจำนวนที่หลงเหลืออยู่นะครับ